ว่ามันตันนะครับ ตันก็ต้องน้ำไหลหน่อย ถึงว่าพี่น้องเห็นได้บ่ แก้ไขมารอบ สองรอบแล้ว เอามาได้มาได้มาได้พัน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  เดี๋ยวมาพัน ถึงว่าพันนะครับผมพอมาแล้ว สองรอบเนาะว่าพันเนาะ เอาได้เทแล้วมัน สมรักสมรัก